โอ้ยมันขี่ลงหันเด้อขี่ปุดปุดลงหันไปหาพี่ซอบ
อลิซา
ลูกวะ
up.
ลูกว่า daddy ฮับผิดชอบ
อืมอืม อยู่หลุมแดง
ใส่หมุนใส่น่องแล้วบัดนี้ หมุนใส่น่องแล้วหอบเอาหอบเอาละอเล็กอเล็กเอาบ่ลูกอเล็กเอา puppy บอ baby puppy บอ แน่โอ้ยมีตัวงามๆอืม
Didn't boy
อืมโอ้ยนางเงียงวันนี้ <laughs> เออ เอาหอบเอา ไปชี take care จักโตไปชี take care จักโตหอบเอา เออแล้วเมียนขี่มันพร้อม
มันใหญ่เลยอเล็ก
อเล็กหอบเอาไหมลูก
Alex, come here.
หอบเป็นบ่อุ้มหมาเป็นบ่ เออ ค่อยๆลูกเด้อ
Sit down.
เออ หอบเอาเป็นบ่ <laughs> ย่านแต่ว่า <laughs> ย่านเนี่ยมันนุ่มปะวะ มันแน่นอัดตันอยู่ลูก
They smell bad. They smell.
อเล็กอุ้มดูฮบฮบฮบ baby puppy ฮบ Be careful ลูกฮบฮบ smooth เอ๊ะ <laughs> ตายตายให้อ้ายฮบก่อนลูกให้อ้ายฮบก่อนอ้ายพูดมา two hand two hand ฮบ ฮบ
Two hands.
อ่า
เอามาหัว โอเค
ฮบเป็นปะฮบ อ้ายน้องกระยานอ้ายเฮ็ดบ่เป็น เอออ้ายเล่นกันบ่เป็นซ้ำ <laughs> จับคอหิวเลยนะ
Okay, rich.
เออ
I'm Alex. I'm a rich one.
เออ
I'm a T K. I'm a T K.
เออ
Look how much baby I
นั่งดีๆไหมอันเดนั่งดีๆลูก
อืม เต็มปากเลยขี่ใส่นะแม่
I'm a rich one.
เต็มปากเลยนี่ขี่ใส่นะแม่เนาะ
Rich one.
ฮะขี่ปุ๊บปุ๊บใส่นะแม่ เต็มตักอยู่นี่ เนี่ย
ปุ๊บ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 
แม่อุ้มแล้ว
เอ้าปุ๊บปุ๊บ
ลูกซองเบิ่งตามันลูกบอลจิมึนตาละได มันมึนตาหิมๆเลยโอ้ลูกมันสิตกเลยลูก
เอาตัวนี้
บ่มอย
Yeah
เหี้ยหอยลูกกันเลยโอ้ยเดี๋ยวบูลวงลวงๆ โอ้ย
I'm a two K. I can hear me.
เบิ่งดูมันสิมึนตาละไดเห็นด้วยกระตานบ่
Oh, kamu muntah. Muntah. I'm not your mommy.
เขาปอดเลย เออ โอ้ย เอามันเข้าบล็อกนะมันสิขี่จังงาน
Mommy, open now. Mommy, open now. Look, look, the eye's open.
ไอ้นั่น
It's open. This one is open.
เย่มันก็จะ open มาที่โตแล้ว
Open now.
เออ open little bit นะ เออ
Oh my God.
This one is open.
มันใกล้จะ open ไปทุกตัวแล้วเด้
เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
open หลายตัวแล้วเด้
อ่ะก็ open เองนี่นะ
อืม
กินมันก็ open นะ
อ่ะเอามันเข้าบล็อกกันแล้วมันขี่ใส่เฮือละเหลืองห้วย
Okay. No, it's not open.
เด้เด้จิปโอเต่าปะละเด้
That open now.
Hello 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 my world
This one's almost.
อ้าว <laughs> ดีใจ น้องเพิ่นมืนตาดีใจ Hello my world Hello my family
อืม มันนั่นลูกเขาเอาเขาใส่บล็อก
อ้า
เบิ่ง
ดีใจแฮง
เอา open เอง
Yeah yeah open สี่ห้าตัวแล้วเด้เริ่ม open แล้ว Yeah เออ ยังมัวๆอยู่
No, ตาแล้ว
เอออ้าตาแล้ว
อ่าฮะ
มืนตาแล้ว
ตาแล้ว
อ้าตาแล้ว
ตาแล้ว
มันภาษาลาวได้ไหมว่าอ้าตาแล้ว
It opened her eye.
Yes เบิ่งแบนเบิ่งแบนนี่ open สี่อันสี่ห้าตัวแล้วเด้ Yeah อืมนี่บางตัวมันนั่นนั่นดำมันก็เห็นอยู่ขนมันดำมันก็เห็นตายิบหิงมันกำลัง open อยู่เอาเข้าบล็อกซะลูกเข้าบล็อกแต่มันขี้ปูดลงหันขี้แล้วแล้วเอา <laughs> ไปคนเข้าบล็อก เอออีกครึ่งชั่วโมงเอาออกไปกินนมแม่มันมันก็หิว มันหิวคือคนได้หิวทุกสองชั่วโมงสามชั่วโมง
This is the doggy dance.
อืม เอออ่ะแดนแดนโลด โอ้ย แดน เอ้า โอ้ย มาปับกับ happy ปับอืมเออ เอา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 โอ้ยมาแต่โรงเรียนก็เล่นจะหมาน้อยน้องกันตาอ้าว <laughs> ตาอ้าเหมือนตาละ open the eye ละ
I'm gonna cut this Oreo.
อ้าตาว่าสันลูกอ้าตา
This is mine.
เออ
No, that's yours over there. I'm gonna cut this Oreo. Oreo. Oreo.
ตั้งชื่อให้มันโลดโอริโอ เออ เอายังมาแล้ว เอายังมาแล้ว เออ เออ อ้าตา เหมือนตา ภาษาลาวเหมือนตา open the eye นะเหมือนตา <laughs> เหมือนตาแปลว่า open the eye เออ อ้าตามันเป็นภาษาอีหยังมาแต่ไส <laughs> ภาษาลาวแม่นแล้ว
Oh.
เอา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 โอ้ย ดีใจแฮงหมาอ้าตา <laughs> หมาเหมือนตา เหมือนตา ภาษาทางใดบ่เคยได้ยิน มืนตาภาษาลาวน่ะ open the eye.
ตา is Thai.
อาตาเรื่องไหนนี่ภาษาเจ้าตา Yeah, มืนตาถูกต้อง Open the eye มืนตา
And they're gonna run and play, and then we have to pick up the poop.
Yeah. <laughs> หน้าดีอยู่หน้าดี
No, it's actually mean daddy, daddy. And you.
No no <laughs> เย้โอ้ยดีใจหลาย
เห็นมั้
มันไม่เห็นแล้ว
เห็นนี่มาแตใส่
Daddy เอาเข้ามาบอกไปหับลูกดิ เพราะว่าเอาพ่อกับแม่มันเข้าคอกสีส้มแล้วเอาลูกมันมาอย่ามันเลือทัวน่ะกะล่าดิ เออ เอาเข้ามาแล้วกับ Daddy อวยรถไปหับลูกมาคอย safety first โอเค <laughs> โอ้ย happy หลาย